เรียนเชิญน้องกรีน อัษฎาพรหรือน้องกรีน AF5 ค่ะ เชิญน้องกรีนค่ะ และแน่นอนนะคะแขกอีกหนึ่งท่านเจ้าบ้านของเรานั่นเองพี่ตังค่ะคุณสุทธิยานิสารธัญยุนะคะผู้จัดการทั่วไปห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์เซ็นเตอร์สุพรรณบุรีน้องกรีนมาแล้วแยกไม่ออกเลยใช่ไหมคะอันไหนกรีนอันไหนน้องเขียวมาใกล้ๆกันและเดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านนะคะเป็นครึ่งวงกลมนิดนึงค่ะเพราะว่าเราจะมาแตะนะคะที่ไฟสำหรับแท่นพิธีนะคะเพื่อทำการเปิดต้นคริสต์มาสอย่างเป็นทางการและถือว่าเป็นต้นคริสต์มาสที่สูงและใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองเราจะตีโค้งนิดนึงนะคะและอยากจะให้ทุกท่านใช้มือสัมผัส ใช้มือสัมผัสนิดนึงนะคะไปที่ปุ่มเลยแล้วเดี๋ยวเราจะนับเขาดาวไปพร้อมๆกันเราขออนุญาตเริ่มต้นตั้งแต่6 <laughs> เริ่มต้นตั้งแต่6แล้วแตะมือไว้ก่อนและขอเสียงเขาดาวพร้อมๆกันได้ไหมคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บหนึ่งนะคะ ได้ไหมคะ เราจัดให้สื่อมวลชนค่ะ request มาเราจัดให้ make to order คือออกมาภาพสวยแน่นอนภาพสวยแน่นอนโอเคไหมคะ เอาละค่ะเอาละค่ะแตะไว้ก่อนนะคะและขอเสียงดังๆกับการเขาดาวเพื่อเปิดต้นคริสต์มาสที่ใหญ่และสูงที่สุดในจังหวัดสุพรรณบุรีเราจะเริ่มตั้งแต่6นะคะพร้อม6เสียงมาจ้า5 4 3 2 1และไฟต้นคริสต์มาสใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุพรรณบุรีเปิดอย่างเป็นทางการ ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ ต้องบอกว่านี่ถือว่าเป็นการเริ่มนะคะในส่วนของความสุขรอยยิ้มความสนุกสนานกับสัญลักษณ์นะคะที่ขอไมค์ให้กับท่านประธานนะคะเพื่อกล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะ
กราบสวัสดีทุกท่านครับ ตั้งแต่ท่านผู้จัดการห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์เซ็นเตอร์จังหวัดสุพรรณบุรี และท่านผู้มีเกียรติตั้งแต่ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสุพรรณบุรีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่านหัวหน้าส่วนราชการซึ่งในที่นี้มาด้วยกันหลายท่าน รวมทั้งท่าน รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีท่านพันตำรวจเอกสุทธิพงษ์พิกุล ท่านคุณหมอพรชัยประธานหอการค้าจังหวัดสุพรรณบุรี สมาชิกคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัด ท่านรองผู้บังคับการอีกท่านหนึ่งพันตำรวจเอกชัยรัตน์ ทิพยจันทร์ แล้วก็คงถ้ากล่าวหมดนี่ก็หมดเวลานะครับ ต้องพูดถึงว่าทุกท่านที่เป็นผู้มีเกียรติแล้วก็ให้ความกรุณาแก่งานนี้เป็นงานสำคัญงานหนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรีเนื่องจากห้างสรรพสินค้าโรบินสันมาตั้งอยู่ที่นี่ตั้งแต่ คือมาตั้งทีหลังตอนผมเป็นนายอำเภออยู่ที่สุพรรณบุรีนี่โรบินสันยังไม่มี กลับมาอีกครั้งหนึ่งเป็นผู้ว่าการจังหวัดพร้อมกับเปิดห้างโรบินสันพอดีก็เป็นนิมิตหมายอันดีแล้วก็ เนื่องจากจะเข้าสู่เทศกาลปีใหม่โดยเฉพาะ วันที่ 25 ธันวาคมนี้ก็จะเป็นวันคริสต์มาส ตอนนี้เราก็เริ่มเข้าสู่เทศกาลเฉลิมฉลอง วันคริสต์มาสและวันปีใหม่ที่จะมาถึง ห้างโรบินสันของสุพรรณบุรีก็ได้กรุณาจัดเฉลิมฉลองเพื่อบริการแก่ลูกค้าและเพื่อเป็นสัญลักษณ์ เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งหนึ่ง ที่เรามีความสนุกสนานร่าเริงเนื่องจากเทศกาลนี้ ได้จัดทำต้นคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุพรรณบุรี ก็เป็นโอกาสหนึ่งที่ชาวจังหวัดสุพรรณบุรีและ ท่านลูกค้าอื่นๆจะได้มาเที่ยวชมมาสนุกสนานกับเทศกาลนี้มา จับจ่ายใช้สอยด้วยความ มีความสุข ปกติแล้วเทศกาลคริสต์มาสเนี่ยห้างสรรพสินค้านี่จะชอบมากเลย ผมเคยไปร่ำเรียนอยู่ต่างประเทศเนี่ย ในห้างสรรพสินค้าแต่ละแห่งในช่วงคริสต์มาสเนี่ย เขาขายดีอย่างนั้นแจก หลายคนเอาถุงดำมาหอบอย่างซานตาคลอสนะแบกบ่าไม่ไหวต้องลากไปกับพื้น ก็ขอให้ห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์เซ็นเตอร์ของจังหวัดสุพรรณบุรีแห่งนี้ก็จะเป็นอย่างนั้นเช่นกัน จะได้ มั่งมีสีสุข รวมทั้งลูกค้าที่มารับบริการก็จะได้มั่งมีสีสุขไปด้วยกับการจับจ่ายใช้สอยหวังว่าคงลดราคาลงไปเยอะๆนะครับ ตรงนี้ที่ลูกค้าทั้งหลายปรารถนาเป็นอย่างยิ่ง ครับเนื่องในโอกาส เทศกาลคริสต์มาสจะมาถึงและปีใหม่ 2014 หรือ 2557 จะมาถึง ผมขอเป็นตัวแทนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านดารานักร้องศิลปินท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมในงานนี้ กล่าวคำว่า ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขในเทศกาลดังกล่าวและปีใหม่จะมาถึงมาเยี่ยมมาเยือนโดยเฉพาะพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญของเราชาวไทยเป็นวันมหามิ่งมงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา ขอพระบารมีแห่งพระองค์ ท่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและความดีต่างๆความงามต่างๆสิ่งอันละพันละน้อยของโรบินสันที่จะสร้างสุขให้ท่านทุกสิ่งทุกอย่างรวมกันแล้วเป็นความสุขที่ท่านปรารถนาขอให้สุขสมหวัง แก่ทุกท่านในเทศกาลนี้และตลอดไปขอขอบคุณครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะว่าที่ร้อยตรีสุพิพัฒน์จองพานิชและปรบมือดังๆให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีของเราทุกท่านเลยนะคะที่สละเวลามีค่าจริงๆมาร่วมกิจกรรมกับเราในครั้งนี้บนเวทีภาพอาจจะไม่เห็นต้นคริสต์มาสยักษ์ของเราเพราะฉะนั้นตอนนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะขยับไปที่ต้นคริสต์มาสสูงและใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุพรรณบุรีของเราเพื่อเก็บภาพความประทับใจเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชน standby ด้านหน้าต้นคริสต์มาสของเราได้เลยค่ะเพราะว่าช่วงเวลาของพิธีการเปิดงานอย่างเป็นทางการบนเวทีจบลงเรียบร้อยแล้วแต่กิจกรรมของเราเพิ่งเริ่มต้นขึ้นแน่นอนนะคะตอนนี้เชิญทุกท่านเลยค่ะด้านหน้านะคะเราจะมีทั้งท่านประธานนะคะท่านแขกผู้มีเกียรติแล้วก็น้องกรีนนะคะซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งหลังจากน้องกรีนเก็บภาพที่ต้นคริสต์มาสนะคะเรียบร้อยแล้ว standby ด้านหลังค่ะเพื่อชมมินิคอนเสิร์ตจากน้องกรีนไปพร้อมๆกันของชาวจังหวัดสุพรรณบุรีแน่นอนนะคะกับการแสดงของน้องๆโรงเรียนบางประมาสูงสุขมานั่นเองมาให้กำลังใจน้องๆกันได้แต่ช่วงเวลานี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพความประทับใจจริงๆนะคะที่เราได้รับเกียรติจากแขกผู้ใหญ่หลายๆท่านนะคะพร้อมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะซึ่งมีภารกิจต่อด้วยนะคะแต่ว่าในวันนี้ก็ได้สละเวลามาร่วมเป็นประธานแล้วก็เปิดต้นคริสต์มาสยักษ์ที่ยิ่งใหญ่สูงที่สุดในจังหวัดสุพรรณบุรีเราเชื่อแน่ว่าเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คริสต์มาสหรือแม้แต่การก้าวเข้าสู่ปี 2014 อย่างเป็นทางการนะคะแลนด์มาร์คอีกหนึ่งจุดที่ทุกๆคนเนี่ยจะไม่นึกถึงไม่ได้เลยก็คือห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์เซ็นเตอร์สุพรรณบุรีนั่นเองเพราะฉะนั้นต้นคริสต์มาสไม่ได้อยู่แค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นค่ะอยู่กันยาวๆแล้วเดี๋ยวพอช่วงเย็นๆนะคะก็สามารถมาเก็บภาพกันได้เลยสำหรับลูกค้าคนพิเศษที่เป็นส่วนหนึ่งของการช้อปปิ้งที่โรบินสันของเราด้วย